กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อาครับคลิปนี้แอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปโทรสัมผัสสดๆแนวทางปู่ซุ่มเงียบกันนะครับ เมืองหนองบัวลำพูนะครับ อาคุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยแนวทางของปู่ซุ่มเงียบครับ พอดีแอดวิไลติดต่อปู่ไปนะครับ ปู่ก็ลังว่างอยู่ ครับเฮามาโทรสัมผัสสดๆนะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรพอวิไล
ครับปู่เอา เอฟ ซี ถามมาหลายแม่ปู่หลังจากแตกสามตัวเต็งโต๊ด ครับปู่
<laughs> เออเนาะ
สามแปดหกนี่ครับ เอฟ ซี หลักฐานเนี่ยในสคริปต์
อ่าสาม สามแปดหกเนาะ
ครับ
เออมันสลับเป็นได้บางทีมันเข้าโตดเห็นบ่หลักไอ้เลขหลักร้อยหนึ่งกับสามเห็นบ่
ครับปู่
อ่าบัดนี้มันสลับตำแหน่งกันตีมันไปเข้าโตดนั่นละมันก็จังซั่นละ
เลขวิ่งแปดกับมาเนาะปู่
อืม
ครับอันนี้
วิ่งแปด
ครับ เอฟ ซี ถ่าหลายแม่ปูที่แรกว่าสิถ่าไปล่อสัมภาษณ์วันที่สามสิบปุ่นบ่ เอฟ ซี ก็เลยว่าโอ้ยมันจ่อโพดพ่อวิไลว่าซั่น ก็เลยว่า
ก็ที่จ่อละมันก็ที่ตกเนาะที่ตกไฟตกขบวนเด้สิบ่ทันเด้
ครับ อ่าก็เลยเอาเป็นมื้อนี้แล้วปู วันวันที่สามสิบสิไปเอาไม่นะปู
เออวันที่สามสิบก็มาแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ เน้นให้ เอฟ ซี เฮาได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวล่างไว้ก่อนก็ได้
ครับปู
แต่ว่าที่ปล่อยเบิดนั่นละปล่อยเบิดนั่นละ
ครับปู ครับ
แต่ว่ามันสิเน้นตารางไว้ให้
ครับ
อืม เอา สอง มกราสองห้าหกแปด
ครับปู
เป็นสูตรสามตัวบน ปรับสูตรใหม่แล้วเมื่อวานนี่ดินี่
โอ้ครับปู
แล้วเมื่อวานแต่ว่ามันมีมันมีตัวหนึ่งที่ได้ส่งมาให้พอวิไลก่อนหน้านี้แหละก็ไอ้ทางช่องฉบาพารวยผู้ผาชาแนลอยู่
ครับ
มันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งที่มันตรงกันแต่ว่ามันสลับตำแหน่งนี่สลับหน่วยสิบร้อยสลับกันซื่อ
ครับปู
อยู่ในนี่ก็มีนะครับที่ว่ามันตรงกันอยู่หางหนึ่งเลขสามตัวนะ
ครับปู
ที่ว่าเป็นหลักเลยเด้บาดนี้มั่นใจปานนั้นล่ะ
งวดนี้เว่าเอายืนหลักเลยไหมว่าปู
ยืนหลักเลยบางที่มันบางที่มันติไปหน่วยสิบก็อีกเรื่องหนึ่งของมันแต่ว่าขอยืนรับไปก่อนด้วยความมั่นใจ
ครับเอาครับเริ่มจากหลักไงปูก่อน
หลักร้อย
อ่าหลักร้อยนะครับ เอฟ ซี เบิ้งให้ดีเขียนตามเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนี่ครับแอดวิไลผ้าเขียนหลักร้อยคือครับปู
แปดกับเก้ามาตัว
แปดกับเก้าสองตัวมาตัว
อ่าหลักสิบตัวเดียว
ครับสิบ ตัวเดียวครับปู
สอง
สองเม็ดเดียว
อืมหลักหน่วยบนนี่นี่
ครับหน่วยบนครับปู
สามกับสี่มาตัว
หน่วยบน เดี๋ยวเด้อปู หน่วยบนสามกับสี่ ครับปู
อืมมาตัว
ครับ
บานี้ จับคู่ได้บานี้
จับคู่ครับปู
แปดสองสาม
เอาสามตัวก่อนนะปู
อืม
แปด สองสามครับปู
แปดสองสี่
แปด สองสี่ครับปู
เก้าสองสาม
เก้า สอง สามครับ
เก้าสองสี่
เก้า สองสี่เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ
อ่ามีสี่หาง
ครับสี่หางครับ
สี่อ่าสี่หางสามตัวบนแต่บ่ท่านได้เน้นคลิปนี้แต่ว่าคันผู้ใดคิดว่ารู้ตัวเลขแล้วสิเหมาเบิดเลยบ่หลายดอกซ้ำนี่ซื้อเบิดเลยนี่
จัดเลยบ่ปู
อ่า จัดเลยบ่ต้องรอเน้นก็ได้
อืมครับ
แต่ว่าการเน้นนี่สิเน้นให้เหลือแค่สองคู่เท่านั้นเด้ที่มั่นใจนะแต่ว่ามันอยู่ในนี่มันมีตัวถูกแล้วล่ะ
ในสี่สุดสามตัวนี่แม่นบ่ปูมีตัวถือ
แม่นแม่นบ่โตดกระเตงแล้วนี่เอา
โอ้ ว่าเป็นตาดีใจแท้ปู
เออ มั่นใจเนาะว่าก่อนออกนี่ล่ะมันดีเพิ่นออกแล้วก็ยอมรับตามสภาพไปกันละ
แม่นครับปูแม่นแม่น แม่นครับ
อ่าบัดนี้สองตัวบนเด้อ
อ่า ครับ ครับปู
เลขท้ายมันนี่แล้วสองสี่สองสามนี่แล้ว
ครับอื
อืม
ม เดี๋ยวปูแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้
เอาครับจับคู่ตัดออกมาจากสุด สามตัวนี่ว่าปู
แม่น
อ่าคู่แรก
สองตัวท้ายสองตัวท้ายมันเลยแล้วสองตัวท้ายของสามตัวสี่หางนี่นะ
สองสามว่าปูชุดแรกครับ สองสามมันว่าปูชุดแรก
แม่นสองสาม
สองสามครับ
สองสี่
เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่สองสี่ครับ
มันเป็นสูตรเลขปักหลักสามตัวเดินไอ้สูตรสามสูตรเดินดีเนี่ยหลักร้อยสองตัวเดินดีหลักสิบตัวเดียวเดินดีแล้วก็ หลักหน่วยสองตัวเดินดีได้นี่
อ๋อครับปู
เอามาเอามา เอามา เขาเรียกว่า เอา มาร่วมกันไหม
ครับ
คัดมาร่วมกันที่สูตรที่ว่ามันเดินดีลือคลั่งเลยได้เนี่ยลือคลั่ง
อืม โอ
สูตรตัวเลขในกุฏิเลยได้เนี่ย
้ ให้ว่า แต่เอาบอกง่าย คักชนคักเด่นชนเด่น
แมน
แน่ชนแน่โอ้
กะทิได้เลย หัวกะทิแล้วนี่ ที่เหลือนั่นเอาทิมเบิดแล้วบายเนี่ยจูดไฟเบิดแล้วที่เหลือเหลืออยู่แค่สามแผ่นเท่านั้นเลย
โอ้ อ่าสองสามสองสี่แล้วต่อไปเลยปู
มีเท่านี้สองคู่
สองคู่เท่านี้บ่ปู
แม่นปักหลักนี่นี่ปักหลัก
สองสามสองสี่
อาจจะออก เอออาจจะออกตัวกลับบ่ก็ก็ลองพิจารณาเบิ่ง
เพราะว่ามันบ่หลายคู่เนาะปูกลับกลับก็บ่ได้เสียหายดอก ผมว่า
อืม
มันบ่หลาย
นั่นล่ะแม่น
สองสามสองสี่ละอัน เลขที่ไม่มาด้วยกันเนี่ยปูบ่มีบ่งวดนี้
เดี๋ยวบัดนี้บัดนี้เอาเลขล่างเด้อบัดนี้แยกบนแยกล่างนี่นี่
ครับแบนครับเข้าใจอยู่อ่าอันนี้เป็น บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
อืม
บานนี้ล่างวันนี้อ่าคลิปนี้ถือว่าโชคดีเด้อคุณพ่อคุณแม่อ่าล่างบานปู
วิ่งหกเม็ดเดียว
ล่างนี่หกเม็ดเดียวบ่ปู
ที่วิ่งหกก็ได้ที่วิ่งสองก็ได้
โอ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นเลขเอ่อ
้
สองสูตรเดินดีไหมสูตรละตัวเดินดีไหม
ครับหกเม็ดเดียว
อืม
อืม
แต่ว่าขอเลือกขอเลือกตัวใดตัวหนึ่งขอเลือกหก
โอ้คันตามหลักๆก็คือปูสิวิ่งสองกับหก
สองกับหกอืม
แต่ว่า
มาหนึ่งตัวก็ได้แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเลือก
คัดมันจำเป็นต้องคัดอืม
เอาเอาสี่ปูเดี๋ยวเพียเพียผู้เพิ่นมักสองผมก็สิเขียนลงแต่ว่าจะวงกลมไปที่หกสำหรับเด็กวิ่งปู
อืม แมน
อ่าวงกลมที่หกอ่าเพีย เอฟ ซี เพิ่นจะบ่สับสน อ่าครับปูครับ
บัดนี้ จับคู่เด้อบัดนี้
ครับปู
หกห้า
หกห้าครับปู
หกสี่
หกสี่ครับปู
หกสอง
หกสองครับปู
นี่ละก็ที่ว่าวิ่งสองก็ได้วิ่งหกก็ได้
สามคู่แค่นี้บ่ปู
แมน
โอ้ครับเอา เอฟ ซี ปูมั่นใจแห้งแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับ
บัดนี้เน้นให้ได้อบัดนี้เน้นล่างให้ก่อนได้อบัดนี้
ล่างนี่เน้นเลยบ่ปู
แม่นเน้นไปก่อนคู่หนึ่งไปซื้อสลากกินแบ่งสองตัวท้าย
บนก็ซ้ำเน้นละสองคู่หนึ่งผมว่า มีสองคู่เลยปู
<laughs> เออเอาบ่แน่ดอกข้าเทียบผู้อยากประหยัดทุนมากกว่านี้อยากได้เขียนเขียนโจโก้เนาะ
โอ้จะสิวางเลย
แต่ว่าแต่ว่าผู้มีกำลังเนี่ยบ่ถือว่าหลายเด้นี่ทุ่มก่อนโลดเด้นี่บ่ได้รอฟองจุดฟองสุดท้าย
โอ้ย แปดสองสามแปดสองสี่เก้าสองสามเก้าสองสี่มันแค่เป็นเลขแค่สองชุดนึงที่ปูกันเอาดีๆนะนะ
เออ
หลักร้อยก็แค่แปดกับเก้าเนาะ
เอาบ่กันยังว่าเลข ไอ้ข้างสูตรตัวเลขในกุฏิในลิ้นชักหั่นน่ะในชั้นว่างหั่นน่ะเลือกออกมาเบิดแล้วเหลืออยู่สูตร สูตรละแผ่นสูตรละแผ่น
ครับมันแขน
หลักร้อย
ผมว่ามันแขนปานมกหวกไม่ตู้สีคุณต้น
หลัก เออ หลักร้อยสองตัวเดินดีสูตรแผ่นหนึ่งหลักสิบเดินดีแผ่นหนึ่ง
โอ
หลักห้น่วยเดินดีสองตัวมาตัวแผ่นหนึ่งที่เหลือเอาทีมเบิดแล้ว
ถ้าถ้าถ้าเว้าตามภาษาบ้านเฮาก็ซ้ำว่าเอาเขิงฮอนแม่นบ่ปู่นี่
แม่นเลือกขี้เงี่ยออกเบิดแล้วมีแต่กุ้งที่
โอ้
ว่ายติด ขึ้นมามันจะแนวกินได้ทั้งนั้นล่ะอันนี้ไปสอน
ครับปู่เอาเอาล่างก็วงกลมตัวใดก็ปู่ล่างหกห้าหกสี่หกสอง
วงกลมหกสองนี่เหรอ
อืมเอาหกสองเด้อ เอฟ ซี ปู่ว่าเอาครับ
มันเป็นเลขมันเป็นเลขเอ่อสูตร ล่างตัวเดียวเดินดีสองสูตรไหมสูตรแรกมันได้หกสูตรที่สองมันได้สอง
ครับ
เออ
หกห้าหกสี่ก็บ่ได้ตัดถิ่มเด้อ เอฟ ซี มันบ่หลายชุดนะครับทำมาปูเน้นมาได้นี่
อืม นั่นละ
บ้านนี้เว้าถึงเรื่องชุดบนนี่ผมว่ามันเน้นเลยได้ปูปูสิเน้นตัวใดอีกบนแม่น
เลขหกสองสองหก
<laughs> สองคู่สองสามสองสี่หนึ่ง
เอาเดี๋ยวเออจังมาลุ้นอีกเทื่อนึงคลิปคลิปคลิปที่สองก็ว่ากันไปตอนนี้สั่งลอตเตอรี่ให้ท่านก่อน
ครับผมครับครับ
เออ
อันเว้ากำหนดการที่ อ่าทีมงานฉบาพารวยกับพ่อวิไลจะเดินทางไปหาปูให้ เอฟ ซี ฟังในอยปู
อ๋อ กำหนดการได้ยินว่าได้รับการประสานมาว่า เออฉบาพารวยกับพ่อวิไลน้องผู้พาชาแนลทางช่อง YouTube นี่ล่ะ ว่าที่มา มาหา มาเบิ่งสถานที่จริงเพราะว่ามี เอฟ ซี อยากอยากเห็นสถานที่จริงคือบ่ไปเบิ่งแหน่ว่าวันที่สามสิบเพิ่นสิมาฮอด
ครับ
เพิ่นสิมาฮอดวัดปู่เนี่ยมาเบิ่งพันแผ่นบานกระจกหน้าศาลาที่มันแตกผุพังไปตั้งแต่พูน เดือนพฤษภาที่ผ่านมาพู้นน่ะพายุลูกเห็บนำลงแล้วก็ฟ้าที่มัน โยงย่อยหยดลงมาฟ้ายิบซ้ำอยู่ด้านนอกจะพากันเฮ็ดเด้อมันถูกไอ้น้ำไอ้ฝนมันบ่ทนทาน
ครับ
นั่นล่ะวันที่สามสิบว่าซั่น
ก็คิดว่า
เพิ่นสิมาฮอดมาเห็น
ครับไอ้โยมพ่อก็คิดว่าจะไปถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาเบิ่งอยู่ปู่
เอามามาคันบ่เห็นบ่ฮู้จัก
ครับ
บ่เห็นต่อประจักษ์ต่อสายตาคนเฮาซุมื้อนี้มันก็เชื่อใจยากกับบัดว่านั่นล่ะเนาะ
ครับก็เพราะว่ามี เอฟ ซี มารวมมาทำบุญกะ อ่าก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เช็คยอดได้ดอกปู่เพราะว่ามันยังอีกอยู่หลายมื้ออยู่เพราะว่าตอนนี้บางเที่ยบางที่ เอฟ ซี เพิ่นก็กำลังจะ อ่าคิดได้ร่วมทำบุญนำเฮาอยู่นะปู่
อืมหลายคนก็สิปวารณาตนไว้แล้วล่ะสาธุเด้อขอให้ถูกเลขสามตัวแตกเด้อผู้ข้าที่เฮ็ดบุญนำก็สิว่าเนาะ
ครับ
อ่าบ่ใช่ปัญหาดอกปู่ก็จกบานเดียวนึงภาษา ฟ้าส่ำนี้นึงผู้ข้าเหมาเองก็ได้ก็สิมีดอกว่าแม่นบ่สามตัวเข้าแม่นบ่ล่ะ
ใช่ มันบ่แน่นอนแหล้วปู่
เออ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้
นั่นล่ะ
แต่ว่าผมก็ได้บอกกับ เอฟ ซี อยู่ปู่ว่าอัน ก็คือ วันที่สามสิบสิเดินทางแต่เช้าแล้วก็ไปฮอดพุ่นก็สิจักเวลาประมาณเท่าใดเนาะเพราะว่ามันก็สองร้อยกว่ากิโลอยู่เฮาก็กำหนดเวลาเป๊ะบ่ได้
อืม
เกิดห้าไปได้ตัวดีมาแข็งๆนะผมก็เลยว่าสิเอามาฝาก เอฟ ซี อยู่ฮะ หาได้อีกนะปู่
เอามาแขนอยู่พี่ก็ได้แต่ว่าหาปล่อยมาก่อนแล้วก็บ่หลายบ่หลวงบ่นี่ดอก
ครับปู่
มาแขนอยู่พี่หาเทื่อ จากมื้อนี้ไปฮอดมื้อนั้นเทื่อเดียวเหลืออยู่สามตัวหางเดียวนี่เฮ็ดจังได
ครับปู่เอาครับชัดเจน
ตัวตัวแขนแขนนะแต่ว่าคันว่าว่าวนไปวนมาน้ำในโอ่งหมุนไปหมุนมาเนาะสามตัวสี่หางนี่โอ้ยข้อยบ่ได้ถ่าเจ้าเด้อข้อยนำก่อนโลดเด้เห็นบ่
แม่นครับบ่ต้องถ่าเด้อครับ เอฟ ซี นี่ครับนี่สามชุดสามตัวบน
เออ เน้นๆก็อยู่ในสามตัวสี่หางนี่คือเก่าแหม
ครับ
เออ
เพราะว่ามันก็มีถ้าไปแล้วก็มันคิดเป็นแค่เลขสองชุดแค่นั้นนะครับเพียงแต่หลักร้อยกับแปดกับเก้านะครับ
อืม อืม
จัดเลยนะครับ เท่ากับว่าเน้นย้ำแล้วชุดบน อ่าเดี๋ยวจังใดก็รออีกคลิปสองว่าปูสิมีแนวทางแบบใดนะครับคุณพ่อคุณแม่
อืม
ครับปู
นำไปพิจารณาลงเบิ่งนำไปซื้อก็บ่จริงๆก็บ่อยากให้ พิจารณาหยังหลายดอก แล่นต่ำมันโลด
ครับเพราะว่า
ยังบ่หยังก็งวดสุดท้ายของปีแล้วล่ะ
แม่นดีปู
อืม แม่นบ่เขาพากันนับถอยหลัง นับอันนั้นอันนี้แข่งกันตัวก็นับ ถอยหลังเวลาแล้วเว้ยเนาะถ้าฟังผลประกาศ ออกมาเข้าพวกก็เฮตึมแล้วล่ะเว้ย
ครับปูสา
แม่นบ่หั่น
ครับปู
อืมเอาเลขดับตัวนึงนำเด้อเลขดับล่างเด้อ
ครับปู
ดับล่างทุกหลักเด้อ
ครับดับทุกหลักปู
ดับเก้า
เก้าดับทุกหลักล่าง
อืม ไปบนได้
เอาไปบนได้ดับทุกหลักเก้า
ล่าง
ครับล่างเด้อ เอฟ ซี เบิ่งให้ดี อ่าดับทุกหลักคือเก้า
อืม เลขไม่มาด้วยกันทั้งบนล่างกะตัวเก้าหกศูนย์ศูนย์หก
โอ้ได้ตัวเก้าตัวเดิมเนาะปู
แม่น
ศูนย์หก หกศูนย์ไม่มาด้วยกันนะครับ
แม่น
เอฟ ซี
อ่าเออบ่มาด้วยกัน
นะครับคุณพ่อคุณแม่อาเบิ่งให้ดีนะครับ แนวทางตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบนะครับ อ่าเดี๋ยวจังใดวันที่สามสิบไปเจอกันที่วัดปูนะครับ เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญกับ อ่าติดต่อเข้ามาได้หรือว่าแอดวิไลกับลง เบอร์พร้อมเพย์ไปแน่แล้วนะครับ ฮัลโหลครับปู
อ่าอยู่อยู่อยู่สายอยู่
อ่าครับ โอเคครับให้ปู อวยพรให้ เอฟ ซี เท่านั้นแหละครับ
หน่วยพรเต
ครับ
เออเอา เอาการกระทำใดทำอีหยังก็ซ้ำในโลกใบนี้คันบ่ลงมือทำมันก็บ่เกิดผลเด้ แม่นบ่
ครับปู
เออคันอยากได้กำไรบ่คิดลงทุนมันก็เป็นไปบ่ได้เด้
ครับปู
อ่าอยากอยากได้หลายลงทุนหน่อยมันก็ได้ตามเหตุตามผลตามปัจจัยมันเด้
ครับปู
อ่าคันคิดมักใจมักอย่าไปคิดย่านนำมันโหลดงวดเดียวงวดสุดท้าย เอออันน่ะ
ครับ
มีบุญวาสนาร่วมกันที่ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน เฮ็ดบุญนำกัน ผ่าน มาพร้อมเพย์ที่ทางช่องเฮาเป็นผู้ อ่าตัวตั้งตัวตีเป็นกัลยาณมิตรให้ให้ปู่เนี่ย ก็ตามมีตามได้ตามกำลังศรัทธาก็ได้ หรือผู้ใดคิดว่า บ่ใช่ปัญหาดอกปู่เลขออกมาขอให้ถือเถอะดีบ่ดีผู้ค้าก็ได้ มาฮอดมาถึงก็จังว่ากันหมู่กัน
ครับปู่
เอา หลังจากฟังจบปุ๊บยกโทรศัพท์ขึ้นโทรสั่งด่วนรถหกสองสองหกหรือลอตเตอรี่ สามตัวเนี่ย
ครับ
อืมเลขภายในสามตัวสี่หางเนี่ย
ครับ
แม่นที่เน้นย้ำโค้งสุดท้ายจังใดก็คือเก่าอยู่ในนี่คือเก่า
ครับปู่
เออเอาขอให้ทุกคนโชคดีเจริญพร
สาธุครับปู่